สวัสดีครับ ลุงโอนะครับ วันนี้วันที่ ห้า ตุลาคม หกแปด ที่นี่จังหวัดสตูลนะครับ อ่า ต้นคลิปก็แผนกล้องมาจับระบบโซล่าเซลล์ของลุงโอนะครับ เดี๋ยวจะนับตู้ให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่เห็นไหมครับ มีตู้เยอะแยะเลย แปด ตู้ ถ้าเกิด แปด ตู้นี้รวมกันเป็นตู้เดียว ให้เหลือตู้เดียวจะดีไหมครับ อ่า หลายคนก็ต้องบอกว่าดีสิครับ ถ้าจาก แปด ตู้ให้มันเหลือตู้เดียว ก็เยี่ยมไปเลย นี่คราวนี้ลุงโอก็ได้ทำตู้คอมไบเนอร์ที่รวบทั้ง แปด ตู้นี้ให้เหลือตู้เดียว อ่า เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ก็แผ่นกล้องมาทางนี้เลย นี่โต๊ะที่รีวิวอยู่ประจำประจำนะครับ ก็ตู้นี้เป็นตู้คอมไบเนอร์บวก ATS เอ่อ ตู้แรกนะครับ เป็นตู้ต้นฉบับ เมื่อวานก็ได้ทำคลิปสั้น เอ่อ เกริ่นๆไปแล้วนะครับ สำหรับตู้คอมไบเนอร์บวก ATS ตู้นี้นะครับ อ่ะ ก่อนจะนำลงตู้ เดี๋ยวจะเจาะใส่ตู้นู้นนะครับ ตู้ยังไม่ได้เจาะ เอ่อ ตู้นี้แค่มาวางให้ดูว่าหน้าตาด้านหน้าเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นตู้ เอ่อ ห้าจุดห้า เค Off Grid Hybrid นะครับ สำหรับเจ้า เอ่อ ตู้คอมไบเนอร์บวก ATS นี้ก็จะมีระบบสลับไฟอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็คำว่าตู้คอมไบเนอร์ก็คือจะมีเบรกเกอร์ เอ่อ ฟิวส์ แล้วก็กันฟ้า เอ ซี กันฟ้า ดี ซี อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ชิโน อ่า หลายคนก็น่าจะ เอ่อ รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับตู้คอมไบเนอร์ที่เป็นช่าง สายช่างที่รับติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ย่อมใช้ตู้นี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เรามีตู้นี้หนึ่งตู้ แล้วก็บางท่านก็จะใช้เครื่องอินเวอร์เตอร์ที่มีขายตามท้องตลาดหนึ่งเครื่องนะครับ อ่า แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ อ่า แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ อินเวอร์เตอร์บาง อินเวอร์เตอร์ไฮบริดบางรุ่นก็ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ก็ได้ ใช้แบตเตอรี่ก็ได้ครับ เอ่อ เขามีเมนูรองรับอยู่นะครับ เมื่อเรามีเครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮบริดแล้วเราก็มาใช้คู่กับตู้นี้แหละครับ เขาเรียกว่าตู้คอมไบเนอร์นี่นะครับลุงโอทำเสร็จทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับช่างที่รับเหมาติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ก็ เอ่อ สามารถนำตู้นี้ไปติดตั้งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ เพราะว่าการต่อใช้งานง่าย ผมได้ทำป้ายไว้ เอ่อ หมดทุกจุดแล้วนะครับ แล้วก็อธิบายไว้อย่างชัดเจน อ่ะ เดี๋ยวก็ขอ เอ่อ แนะนำแล้วก็ชี้เมนูแต่ละเมนูแต่ละป้ายนะครับ นี่เริ่มต้นจากซ้ายมือเลย นี่ สายไฟที่ใช้ในตู้คอมไบเนอร์นี้ สายเมนเป็นสายเบอร์สิบ ที เอส ดับเบิลยู นะครับ นี่รองรับไฟได้ถึงประมาณ หกสิบ แอมป์เลยนะครับ สำหรับไฟ เอ ซี นะครับ โดยประมาณก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ก็ผมจะพูดรวมไปเป็นตู้คอมไบเนอร์ขนาด หกสิบ แอมป์เลยแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่าย จุดแรก ที่จะเอ่ออ่านป้ายให้ฟังนะครับ ก็จะมีป้ายบอกอย่างละเอียด จุดแรกก็คือตลับฟิวส์นะครับ นี่ตลับฟิวส์ ใช้ของซันทีนะครับ นี่เราก็ใส่ ฟิวส์เข้าไป ถามว่า ฟิวส์ใช้ขนาดไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ นี่แล้วก็ เราก็ดูที่แผงของเรานะ อันนี้เป็นไฟ ดี ซี นะครับ เราก็ดูที่แผงของเราว่าเขาจ่ายกระแสมาเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่า แผงของเราต่อ เรียบร้อยหมดแล้ว พอเราวัด ที่เหลืออยู่สองสายก่อนจะมาเข้าตู้นี้นะครับ แดงบวกดำลบ เราวัดได้ประมาณ สมมุติว่า สิบห้า แอมป์ สมมุติว่ากระแส เราวัดตอน แดดจัดแล้วก็ไม่มีโหลดนะครับ สิบห้า แอมป์ เราก็ใช้ฟิวส์สักประมาณ ยี่สิบ แอมป์ก็ได้นี่ครับ ใช้มากกว่า กระแสสูงสุดที่แผงโซลาร์เซลล์เขาจ่ายมานะครับ ก็มากไปกว่าเล็กน้อย มากไปกว่าสัก ห้า แอมป์ ก็กำลังสวย ถ้าเกิด แผงโซลาร์เซลล์เราผลิตมาอยู่ที่ เจ็ด แอมป์ แปด แอมป์ อ่าเราก็ใช้ ฟิวส์ สิบ แอมป์ก็ได้ หรือว่า สิบสอง แอมป์ก็ได้ครับ นี่ก็ทำความเหมาะสมให้เหลื่อมไปสักนิดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาดู เอ่อ เมนูแรกกันครับ ป้ายแรกนะครับ นี่เห็นไหมครับตลับฟิวส์ฟิวส์นี้ไฟจะเข้าด้านบนก็ได้ด้านล่างก็ได้นะครับคือผมก็ให้ ให้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นี่นะครับ อ่ะไม่ต้องซูมเนาะแบบนี้ก็น่าเห็นอ่ะเดี๋ยวจะ ซูมเบอร์หนึ่งหน่อยนี่ ช่องแรกก็คือ พี วี in นะครับนี่บวกลบนี่ครับแดงบวกดำลบ แล้วก็จะมีคำอธิบาย เอ่อเสริมไว้นะครับ ไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์เห็นไหมครับนี่นิ้วดำหน่อยนะครับ ไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นี่ครับเราต่อแผงโซลาร์เซลล์ไม่ว่าเราจะอนุกรมกัน หรือว่าเราจะจะขนานกัน ไฟที่เหลือออกมาจากแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาของเรา มันก็จะเหลือแค่สองเส้นนะครับ แดงกับดำเราก็มาเข้าตรงนี้เห็นไหมครับ พี วี in นี่ พอเข้าเสร็จ ผ่าน เอ่อฟิวส์แล้วก็วกกลับเข้ามาที่เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับขนาด หกสิบสาม แอมป์นี่ผมก็จะติดป้ายไว้ว่าโซลาร์เซลล์ ก็พอเราเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ไฟก็จ่ายออกมานี่ก็มีไหมครับ ก็จะติดป้ายว่า พี วี out ก็คือไฟออกมาเป็นไฟ ดี ซี นะครับ ก็คือไฟของแผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง บวกลบมีบอกชัดเจนนะครับ แล้วก็ จะมีคำอธิบายเพิ่มเติม ไฟออกไปเข้าอินเวอร์เตอร์เห็นไหมครับอินเวอร์เตอร์ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับอินเวอร์เตอร์สำเร็จรูปที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็ไฟนี้ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ไปเข้าจุดไหนของอินเวอร์เตอร์ก็ไปเข้าจุด พี วี in ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับอ่าไปเข้าจุด พี วี in เราออกจากนี้ไปเข้า พี วี in ของอินเวอร์เตอร์นี่เรียบร้อย มาจุดนี้ก็คือ เอ่อ กันฟ้ากันฟ้าผ่านะครับนี่ ดี ซี ก็จะมีเครื่องหมายบวกลบอันนี้กันฟ้า เอ ซี ก็จะมีคำว่า แอล เอ็น อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นแต่ยี่ห้อนะครับ แต่ว่ารุ่นที่ลุงโอ๋เลือกใช้ก็จะมีสัญลักษณ์บอกเรียบร้อยนี่ต่อขนานกับเบรกเกอร์ ดี ซี ฝั่ง เอ ซี ก็ต่อขนานกับเบรกเกอร์ เอ ซี นี่แล้วก็ด้านล่างก็ออกมาอย่างละเส้นตรงนี้ก็จะเขียนไว้เลยชัดเจนว่า ต่อลง ground ต่อลง ground ต่อลง ground ทั้งสี่บรรทัดเลยนะครับ เพราะว่า หัวข้ออื่นเขาต้องมีคำอธิบายเสริม จุดนี้ก็ผมเลยใส่ทั้งสี่บรรทัดเลยคำว่าต่อลง ground นี่ก็ ถัดมานี่ถัดมาก็เป็น ตัวเบรกเกอร์ เอ ซี out นี่มาดูด้านล่างกันคำอธิบายเสริม เอ ซี out ก็คือไฟจ่ายออกเห็นไหมครับนี่มี L มี N แจ้งเรียบร้อยนะครับไฟ ออกไปเข้าอินเวอร์เตอร์นี่อันนี้ก็คือ ไฟ เอ ซี out นะครับที่ออกจากตู้คอมไบเนอร์นี้ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ ไปเข้าตรงไหนของอินเวอร์เตอร์ก็คือไปเข้าที่ เอ ซี in ของอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือไฟบ้าน ไปเข้าที่ เอ ซี in ของอินเวอร์เตอร์นะครับอ่าก็คืออินเวอร์เตอร์ไฮบริดก็จะมีจุดที่ให้เอาไฟบ้านเข้า เพื่อเป็นไฟสำรองเพื่อจะดึงใช้งานตอนแสงแดดอ่อนนะครับอ่า อันนี้ก็คือ เอ่อป้ายจะบอกไว้เรียบร้อยว่าไฟออกไปเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือที่ เอ ซี in ของอินเวอร์เตอร์นะครับอ่าเมนู ป้ายต่อมาป้ายต่อมาก็จะเป็น เอ ซี in ตรงนี้เป็น เอ ซี out นะครับป้ายต่อมาเป็น เอ ซี in ไม่งงนะครับนี่เบรกเกอร์ตรงนี้ก็จะเขียนว่า เอ ซี in และมีคำอธิบายเอ่อเพิ่มเติม เอ ซี in ก็คือไฟเข้าไฟกระแสสลับเข้า ไฟไหนล่ะมาเข้าจุดนี้เราก็จะเขียนมาเลยนะครับว่าไฟที่มาจากไฟบ้านเห็นไหมครับก็คือ ไฟ เอ ซี ไฟบ้านนั่นเองก็เอาเข้าไป ถ้าเกิดใช้ตู้นี้ เอ่อเราใช้ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งบ้านเราก็เอาไฟ ที่มาจากเสาไฟฟ้าหน้าบ้านของเรานะครับอ่ามาเข้าจุดนี้เลย แต่เราก็จ่ายออกไปจ่ายทั้งบ้าน เอ่อเมนูต่อมานี่ป้ายต่อมาก็คือตัวนี้ เบรกเกอร์ เอ ซี ตรงนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี หมดเลยนะครับขนาดหกสิบสามแอมป์นะครับนี่ทั้งสี่ตัวเลย เขาเขียนว่า เอ ซี out เราก็มาดูด้านล่าง เอ ซี out แอล เอ็น out out คือออกออกไปไหนไฟออกไปจ่ายโหลดเห็นไหมครับป้ายจะบอกชัดเจนเลยนี่ L N ไฟออกไปจ่ายโหลดเราก็ไปต่อให้โหลดที่เราอยากจะใช้งาน ป้ายต่อมาเบรกเกอร์ เอ ซี ตัวที่สี่นะครับก็เขียนว่า เอ ซี in เนี่ยผมจะแยกสีไว้ให้แล้วนะครับถ้า เอ ซี out ก็จะเป็นสีน้ำเงินถ้า เอ ซี in ก็จะเป็นสีแดงเพื่อเป็นจะได้สังเกตง่ายนะครับนี่ตรงนี้ก็แยกสีไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวที่สี่ของเบรกเกอร์ ก็คือ เอ ซี in เอ ซี in ก็คือไฟเข้าไฟจากไหนล่ะที่จะมาเข้าจุดนี้เราก็จะบอกไว้ให้นะครับ ไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์เห็นไหมครับ ไฟที่สังเกตง่ายๆว่าไฟที่ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ก็จะมีไฟกระแสตรงตรงนี้นะครับออกจาก พี พี out ตรงนี้ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ไฟกระแสสลับออกจาก เอ ซี out จุดนี้เห็นไหมครับไปเข้าอินเวอร์เตอร์นี่สังเกตคำว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ย นี่ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ตรงนี้ไปเข้าอินเวอร์เตอร์เห็นไหมครับพอเมื่อเข้าอินเวอร์เตอร์เสร็จ อินเวอร์เตอร์ทำงานเขาก็จ่ายไฟกระแสสลับออกมา ออกมาก็มาเข้าจุดนี้ครับนี่ เอ ซี in เห็นไหมครับเขาจะเขียนว่า ไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์นี่เราเข้าจุดนี้ เข้าจุดนี้ เมื่อเราสับเบรกเกอร์ตัวนี้ไฟก็จะผ่านชิโนนะครับชิโน timer เขาจะทำหน้าที่ จำกัดกระแสนะครับแล้วก็แรงดันเกินแรงดันต่ำนะครับ จำกัดกระแสเกินเราก็สามารถตั้งได้ให้เหมาะสมกับ ระบบโซลาร์เซลล์ของเรานะครับเราก็ดูที่เครื่องอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้นะครับว่าเอ่อรองรับกระแสอยู่เท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกินยี่สิบสองแอมป์หรือว่าไม่เกินสามสิบแอมป์หรือว่าไม่เกินยี่สิบห้าแอมป์ เราก็ ตั้งชิโนให้ต่ำกว่าที่เครื่องเขาแจ้งไว้สักนิดนึงนะครับสมมติเขาแจ้งไว้ที่ยี่สิบสองแอมป์เราก็ตั้งชิโนไว้สักยี่สิบแอมป์นะครับให้ชิโนก็ตัดซะก่อนนะครับไม่ต้องให้เจ้าเครื่องอินเวอร์เตอร์ก็ตัดเองนะครับจะได้ช่วยป้องกันยืดอายุการใช้งานของเจ้าเครื่องอินเวอร์เตอร์ของเราที่ใช้อยู่นะครับนี่ ก็เจ้าตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นตัวสลับไฟถ้าเกิดอินเวอร์เตอร์ เสีย ไม่มีไฟจ่ายออกมาจากอินเวอร์เตอร์ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ไฟ ไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์สมมติว่าอินเวอร์เตอร์เสียฉับพลัน ไม่มีไฟจ่ายมาพอไม่มีไฟจ่ายมาปุ๊บ เจ้าตัวสลับไฟก็จะสลับไปใช้ไฟบ้านทันที ให้เราใช้โหลด จ่ายโหลดได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลากลางคืนหรือกลางวัน ไฟจะต้อง จะต้องมีไฟออกจากตู้คอมไบเนอร์นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ต้องกลัวว่า เอ่อเกิดการผิดพลาดระบบอะไรแล้วจะไม่มีไฟใช้ในช่วงกลางคืนหรือช่วงกลางวันนะครับ ระบบที่ดีจะต้องมีไฟ จ่ายให้โหลด เสมอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับยกเว้นว่า ไฟฟ้าหลวงดับนะครับอันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีแบต ตู้เจ้าเครื่องอินเวอร์เตอร์เขาก็จะดึงไฟจากแบตมาจ่ายให้ระบบอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ เป็นหลักการของการทำ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับนี่ก็รวมๆก็จะมีประมาณนี้นะครับหน้าตาของตู้ คอมไบเนอร์ของลุงโอนะครับที่ทำเป็นตู้ต้นฉบับแล้วก็ จะทำจำหน่ายนะครับตู้นี้ยังไม่ได้ตีราคานะครับเดี๋ยว ถ่ายคลิปนี้เสร็จก็จะทำการเจาะเจ้าตู้ตรงนั้นนะครับที่ตั้งรออยู่แล้วก็จะทำการลงตู้แล้วก็ใครสนใจก็สามารถ โทรมาสอบถามหรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ต้นคลิปนะครับมา add ไลน์ แล้วก็สอบถามทางไลน์การใช้งานหรือว่าราคาอะไรก็ได้นะครับนี่เป็นตู้แรกแล้วก็ดูจากการ วางอุปกรณ์แล้วก็น่าจะไม่ต้องปรับปรุงอะไรแล้วนะครับเพราะว่าดูแล้วก็ จะลงตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ลุงโอจะเน้นใช้ ตู้ใหญ่ๆนะครับส่วนตัวเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างนะครับพอเมื่อเขาทำงานแล้วก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดเราติดตั้งให้เขาห่างๆแบบนี้การระบายความร้อนก็จะ โอเคนะครับไม่ต้องให้เขา เอ่อไปแน่นไปเบียดเสียดกันอยู่นะครับเวลาซ่อมบำรุงก็จะได้ง่ายนะครับเราถอดจุดนี้จุดนี้ เอ่อลูกค้าที่ซื้อไปก็สามารถ อะไรเสียนิดๆหน่อยๆก็สามารถทำเองได้นะครับถ้าเกิดเราเดินสายให้มันแน่นไปหมด มองสายไม่เห็นว่าจุดนี้ไปจุดไหนมันก็จะยิ่งยากสำหรับลูกค้านะครับในการซ่อมบำรุง ในภายหลังนะครับนะผมก็จะเน้น การวางอุปกรณ์ที่ลูกค้าสามารถซ่อมบำรุงเองได้นะครับ จะได้ง่ายต่อการใช้งานระยะยาวนะครับอ่ะหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้สายก็เมื่อลงตู้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เหมือนกับตู้ ห้าจุดห้า เค เนี่ยครับแต่ว่าแค่เปลี่ยน ป้ายหน้าตู้เป็น combiner บวก ATS นะครับตรงนี้เปลี่ยนป้ายแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟหลักตรงนี้ก็จะเป็นโหลดใช้งานตรงนี้ก็จะเป็นไฟสำรองอ่าไฟหลักก็คือไฟที่มาจากภาคโซลาร์เซลล์ของเราไฟสำรองก็คือไฟที่มาจากไฟบ้านของเรานะครับก็หน้าตรงนี้คำพูดก็จะเหมือนกับ ตู้ ATS ที่ลุงโอทำขายอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น auto เหมือนเดิมนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสำรองอ่า ก็หน้าตาเกือบจะเหมือนกับตู้ ATS เลยครับแค่เปลี่ยนตรงนี้ คำพูดเป็น combiner บวก ATS สำหรับด้านล่างนี่ที่เจาะรู ตู้ combiner นี้จะไม่มีพัดลมนะครับพัดลมจะไม่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับที่จะต้องเจาะพัดลมนะครับก็จะไม่มีพัดลมจะไม่รูเข้าสายให้ตรงนี้นะครับ จำนวนกี่รูเดี๋ยวมาดูกันจำนวนรูก็หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดนี่ผมจะเจาะรูตรงนี้ให้ถึงเจ็ดรูเลยนะครับนี่เจ็ดรูแล้วก็จะแถม เคเบิลแกรนไปให้ด้วยนะครับ เจ็ดรูรูที่เจาะก็จะจะ mark ให้ตรงกับตำแหน่งที่เราจะเข้าสายนะครับสายก็เวลาใช้งานก็จะได้ง่ายนะครับนี่ตำแหน่งของรูก็จะอยู่ตรง กับป้ายที่เราติดไว้ เวลาเข้าสายสายจะได้ไม่เยไปเยมานะครับ พอเข้าเข้าตู้ปุ๊บก็จะได้ตรงกับ terminal ที่วางตำแหน่งไว้อยู่เลยนี่ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับตู้เอ่อ combiner บวก ATS นะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าตู้นี้เอ่อ มีประโยชน์นะครับสำหรับ ช่างที่รับเหมา เอ่อทำโซลาร์เซลล์อยู่หรือไม่ว่าหรือไม่ก็ลูกค้าที่อยากจะ ทำติดตั้งโซลาร์เซลล์เองนะครับก็สามารถซื้อตู้นี้ไปใช้งานได้แล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้ถ้าไม่ได้ซื้อตู้ Off-Grid Hybrid ของโอไปใช้ก็สามารถ ซื้อเจ้าเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่มีขายตามท้องตลาดตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปมีหลากหลายยี่ห้อนะครับซื้อเครื่อง Off-Grid Hybrid มาสักเครื่องนึงอ่าแล้วก็มา ซื้อตู้ คอมไบเนอร์บวก ATS ของลุงโออันนี้ไปใช้คู่กันอ่าแล้วก็ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ มาเพิ่มแค่นี้ก็สามารถใช้งาน ระบบโซลาร์เซลล์ได้แล้วนะครับสำหรับจะมีแบตหรือไม่มีแบตก็แล้วแต่ เครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮบริดที่เราซื้อมานะครับก็สอบถามผู้ขาย ก่อนซื้อนะครับนี่ ก็สำหรับตู้คอมไบเนอร์แล้วแล้วก็สลับไฟได้ด้วยลุงโอก็คิดว่าตู้นี้น่าจะจบสำหรับเกี่ยวกับคำว่าคอมไบเนอร์นะครับก็มีสลับไฟในตัวให้อีกด้วย สะดวกสำหรับการใช้งานนะครับโอเคก็ รีวิวสินค้ามาพอสมควร ผมก็จะพยายามคิดสินค้าใหม่ๆที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับ สำหรับโซลาร์เซลล์ ช่วงนี้ก็มีคนสนใจกันเยอะนะครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ราคาถูกลงมาเยอะเลยสำหรับ สามสี่ ปีที่แล้วที่ผมใช้โซลาร์เซลล์มาเมื่อก่อนแพงกว่านี้เป็นเท่าตัวสองเท่าตัวเลยนะครับแผงโซลาร์เซลล์ถูกมากครับช่วงนี้มี ไม่ติดโซลาร์เซลล์ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะติดช่วงไหนแล้วนะครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ถูกมากอุปกรณ์โซลาร์เซลล์เครื่องอินเวอร์เตอร์อะไรต่างๆราคาลดลงมาเยอะเลยจากเมื่อก่อนนะครับโอเค เอ่อก่อนจบคลิปนี้ไปก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงโอโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ